ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองปราจีนบุรี ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปราจีนบุรี จัดกิจกรรม 2-9 เมษายนสัปดาห์รักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น Telling Story อำเภอเมืองปราจีนบุรีมีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก และอำเภอประจันตคาม ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอประจันตคาม ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอศรีมหาโพธิ อำเภอศรีมโหสถ และอำเภอบ้านสร้าง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบ้านสร้าง และอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก
การปกครองส่วนภูมิภาคอำเภอเมืองปราจีนบุรีแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 13 ตำบล 144 หมู่บ้าน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่สามารถสร้างกิจกรรมได้หลากหลาย เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ประกอบด้วยแหล่งท่องเที่ยวประเภทน้ำตก ทิวทัศน์ หรือจุดชมวิวอ่างเก็บน้ำและหอดูสัตว์ พิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2452 โดยท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ชุ่มอภัยวงศ์ ก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมยุคบาโรกของยุโรป เพื่อใช้เป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หากเสด็จมณฑลปราจีนบุรีแต่รัชกาลที่ 5 แต่ทรงสวรรคตเสียก่อน จากนั้นตึกหลังนี้จึงใช้เป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์อีกหลายพระองค์ เมื่อครั้งเสด็จมณฑลปราจีนบุรี โดยที่ท่านเจ้าของตึกไม่เคยใช้ตึกหลังนี้เป็นที่พำนักส่วนตัวเลยตราบจนสิ้นอายุขัย อ่างเก็บน้ำจักรพงษ์หรืออ่างเก็บน้ำเขาอีโต้ ตั้งอยู่ในวนอุทยานน้ำตกเขาอีโต้ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่บริเวณเชิงเขาอีโต้ เป็นโครงการตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ให้เกษตรกรในพื้นที่ได้ใช้ยามหน้าแล้ง รวมทั้งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่มีทิวทัศน์และธรรมชาติมองเห็นวิวอ่างเก็บน้ำที่รายล้อมด้วยขุนเขาอันสวยงามในบรรยากาศเงียบสงบ สำหรับกิจกรรมท่องเที่ยวในบริเวณอ่างเก็บน้ำจักรพงษ์มีทั้งปั่นจักรยานเดินเล่นหรือชมวิวตามแนวสันเขื่อนและกางเต็นท์แคมปิ้งริมน้ำ นอกจากนี้บริเวณอ่างเก็บน้ำยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงอีกหลายจุดที่สามารถแวะเที่ยวถ่ายภาพได้ เช่น น้ำตกเขาอีโต้ จุดชมวิวเขาหินซ้อน พระพุทธวานวดีศรีปราจีนสิรินธรโลกนาถ แล้วแต่ว่าเราอยากจะแวะเที่ยวยังจุดไหนต่อ จากอ่างเก็บน้ำจักรพงษ์เราเดินทางไปต่อยังจุดท่องเที่ยวใกล้เคียงอีกหนึ่งจุด คือพระพุทธวานวดีศรีปราจีนสิรินธรโลกนาถ พระนาคปรกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บริเวณพุทธวนอุทยานโลกเขาอีโต้ ถอดแบบจากองค์พระพุทธรูปสมัยทวารวดี พระปางนาคปรก พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ปราจีนบุรี เป็นพิพิธภัณฑสถานประเภทประวัติศาสตร์โบราณคดีประจำภูมิภาคตะวันออก จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่จัดแสดงและรวบรวมโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุที่ได้จากแหล่งโบราณคดีต่างๆของภูมิภาคตะวันออกและพื้นที่ใกล้เคียง ในเขตจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และจัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของพื้นที่ตั้งแต่การเข้ามาตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ตั้งแต่ราวหมื่นปีมาแล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แบ่งการจัดแสดงออกเป็นเรื่องต่างๆ ดังนี้ 1. ห้องประวัติศาสตร์และโบราณคดี ภาคตะวันออกเรียนรู้ประวัติศาสตร์และโบราณคดีในภาคตะวันออก ด้วยสภาพภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานของชุมชน ดังปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยประวัติศาสตร์ พร้อมชมวีดิทัศน์ ร่องรอยวัฒนธรรมลุ่มน้ำบางปะกงและภูมิภาคตะวันออก 2. ห้องชุมชนโบราณในภาคตะวันออกจัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับชุมชนโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในภูมิภาคตะวันออกที่สำคัญ ได้แก่ชุมชนโคกพนมดีราว 3,500-4,000 ปีมาแล้ว และชุมชนหนองโนราว 2,700-4,500 ปีมาแล้ว ผ่านหลุมศพจำลองเจ้าแม่โคกพนมดีและโบราณวัตถุที่พบจากแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีและหนองโน จังหวัดชลบุรี 3. ห้องพัฒนาการของชุมชนและเมืองโบราณในภาคตะวันออกจัดแสดงพัฒนาการของชุมชนและเมืองโบราณในภาคตะวันออก เริ่มต้นจากความสัมพันธ์กับดินแดนโพ้นทะเล เข้าสู่ช่วงรับวัฒนธรรมทวารวดีและวัฒนธรรมเขมรโบราณในภาคตะวันออก โบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่พบในภาคตะวันออก ได้แก่ทับหลังจากปราสาทเขาน้อยสีชมพู ทับหลังจากปราสาทสะดกก็อกธมรวมถึงจารึกที่พบจากปราสาททั้งสองแห่งดังกล่าว 4. ห้องวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำบางปะกงจัดแสดงเรื่องราวของชุมชนในบริเวณลุ่มแม่น้ำบางปะกง ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนเข้าสู่วัฒนธรรมทวารวดี ผ่านผนังสื่อมัลติมีเดียโปรเจคเตอร์ทัชที่ทุกท่านสามารถสัมผัสเพื่อรับชมเนื้อหา 5. ห้องเมืองศรีมโหสถ นครรัฐแรกเริ่มแห่งลุ่มน้ำบางปะกงเมืองโบราณศรีมโหสถกำเนิดขึ้นร่วมสมัยกับอาณาจักรฟูนันตอนปลายและพัฒนาเข้าสู่วัฒนธรรมทวารวดีในพุทธศตวรรษที่ 12-16 ก่อนที่วัฒนธรรมเขมรจะเข้ามาในราวพุทธศตวรรษที่ 17-18 พบโบราณวัตถุชิ้นสำคัญได้แก่พระคเนศพระวิษณุจตุรภุชพระพุทธรูปปางสมาธิรวมถึงเครื่องสำริดประกอบพิธีกรรมที่มีจารึกภาษาเขมรกล่าวถึงพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอเมืองปราจีนบุรี หัตถกรรมพื้นบ้านของดีเมืองปราจีน ตลาดบ้านโง้ง ตลาดบ้านโง้งบ้านต้น เป็นตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์และเฟอร์นิเจอร์จากไม้เก่าหรือไม้ไผ่ของชุมชนชาวโพงาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ตั้งอยู่ริมถนนสุวรรณศรทางหลวงหมายเลข 33 กไก่มม้า 172 ตลอดแนวถนนสุวรรณศรทั้งสองฝั่งจะถูกจับจองจากชาวบ้านที่นำสินค้าพื้นบ้านที่สรรสร้างจากภูมิปัญญาท้องถิ่นบวกกับความคิดริเริ่มของชุม ชนมาประดิษฐ์และผลิตสินค้าพื้นเมืองจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวที่ใช้ถนนสุวรรณศรสัญจรไปมาบ้างก็ซื้อเป็นของฝากแต่บางรายมีหัวทางการค้าก็จะรับสินค้าของบ้านโว้งไปจำหน่ายต่อเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ชาวบ้านตำบลโพงามมีรายได้เสริมและในปัจจุบันบางครัวเรือนยึดเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้ประจำของครอบครัว ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองปราจีนบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปราจีนบุรี ขอขอบคุณการติดตามรับชมขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ Facebook ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี สถานที่ตั้ง ซอยธนาคารธกส.ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี รหัสไปรษณีย์ 25000 โทรศัพท์ 037213261
Thank you all, we'll see you next time.